เป็นวิตามินซีอะเซราเชอรี่ที่มาจากสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆค่ะ ถ้านึกถึงแบบความเป็นธรรมชาติก็จะนึกถึงตัว VIDA นี้เลยค่ะ มีวิตามินซีสูงกว่าส้มมากถึง 30-80 เท่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ SUDAPAPAY นะคะ แล้วก็เห็นหน้าสุดาแบบนี้ก็แปลว่าวันนี้นะคะ เรามีไอเทมดีๆ เด็ดๆโดนๆนะคะ มาบอกต่อทุกคนอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะสุดาจะมาพูดถึงวิตามินตัวหนึ่งค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นวิตามิน routine นะคะ ที่กินเองทุกวันเป็นประจำกินมาตลอดเลยอย่างนี้ดีกว่านะคะ และตัวที่สุดาพูดถึงนะคะก็คือวิตามินซีค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ VIDA VIT Cอะเซโรล่าเชอรี่คามูคามูนะคะ ตัวนี้นะคะหลายคนอาจจะแบบว่าเพิ่งเคยได้ยินชื่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ VIDA ค่ะ VIDA เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่มีทั้งกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนที่มียอดขายสูงมากนะคะ แล้วเขาก็เลยทำตัวนี้ออกมาค่ะก็คือวิตซีค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ ก็คือในรูปแบบของกระปุกไว้ที่บ้านนะคะ และก็รูปแบบของซองสำหรับพกพา เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัว VIDA VIT Cอะเซโรล่าเชอรี่คามูคามูกันค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากอะเซโรล่าเชอรี่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และสารสกัดจากผลคามูคามูเข้มข้นที่เรียกว่าเป็น superfood จากประเทศบราซิลเลยค่ะ ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น King of Vitamin C และเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินสูงที่สุด มีวิตามินซีสูงกว่าส้มมากถึง 30-80 เท่าเลยค่ะ และตัว VIDA ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขามีส่วนผสมของคามูคามูที่จะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาค่ะ วิธีการรับประทานวิตามินซีนะคะ แบ่งได้เป็น 3 แบบก็คือ 1. การทานแบบปกติทานหลังจากรับประทานอาหารเช้า 1 แคปซูลค่ะ 2. ก็คือการทานแบบเสริมสร้างภูมิต้านทาน ตัวนี้จะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ และ 3. การทานแบบดูแลร่างกายเร่งด่วน เช้า 2 แคปซูล แล้วก็ตอนเย็นอีก 2 แคปซูลค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะว่าต้องการทานแบบไหน ส่วนตัวสุดาเองนะคะ วิธีการทานก็คือจะเน้นเป็นแบบว่าทาน 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็นสำหรับวันที่รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยร่างกายดูโทรมๆนะคะ แล้วก็ต้องการให้ร่างกายฟื้นฟูเน้นการทานแบบเร่งด่วนเลยค่ะ ที่เลือกทานตัว VIDA นะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นวิตามินซีอะเซราเชอรี่ที่มาจากสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆค่ะ ถ้านึกถึงแบบความเป็นธรรมชาติก็จะนึกถึงตัว VIDA นี้เลยค่ะ การรับประทานวิตามินซีเป็นประจำเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินซีเข้าไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว มีความปลอดภัยแม้ว่าจะรับประทานอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็คือเขาจะไม่มีสารตกค้างที่อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวสุดาเองนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนมาจากวิตามินซีธรรมดา เป็นตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าไม่ค่อยเป็นหวัด ไม่ค่อยป่วยบ่อย ปกติจะมีอาการภูมิแพ้นะคะ ตรงนี้ก็คือลดลงมากๆเลย ก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความแบบกระปี้กระเป๋า มีความสดใสก็คือตื่นแต่เช้ามาแล้วเรารู้สึกว่าไม่ค่อยง่วง ไม่ค่อยเพลียนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องผิวพรรณนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้น ผิวละเอียดขึ้น แล้วก็ส่วนพวกสิวผดเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดน้อยลง เป็นวิตามินที่ต้องทานทุกวันจริงๆค่ะสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่ชอบทานวิตามินนะคะ ก็สามารถทานตัว VIDA วิตามินซีร่วมกับกลูต้าแม็กหรือว่า VIDA คอลลาเจนได้หมดเลยนะคะ ก็ยิ่งจะช่วยบำรุงในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ฟังมาทั้งคลิปแล้วอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่คะอยู่ที่ไหนบ้าง แบบกระปุกนะคะ 60 แคปซูลราคา 199 บาทค่ะ ซื้อได้ที่วัตสัน ส่วนแบบซองแบบนี้ค่ะ 14 แคปซูล มีขายที่ 7-Eleven ในราคา 49 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อได้เลยค่ะ 2 ตัวนี้ดีจริงปังจริงสำหรับวันนี้นะคะ สุดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกด Subscribe ช่อง SUDAPAPAY ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ